ที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็คือ เจ้าตั้งนะครับ ควายพ่อพันธุ์หลักของพี่หนิงอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับตัวเขาหักนะฮะ ตัวค่อนข้างที่จะเลอะมอมแมมนะครับ
ครับไฟป่าไฟป่า
ตัวนี้ ควายป่านะครับ อันนี้คือ
อยู่ป่าอย่างเดียวครับ
เจ้าตั้งนะครับ
นอนที่เลนแบบนี้ครับ
ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่เจ้าตั้งตัวนี้
ตัวนี้เก้าปีครับ
ตัวนี้เก้าปี
ครับ
โอ้เก้าปีก็ประมาณกลางๆแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนของเจ้าอีทนี่ก็ปลายๆแล้วเนาะเจ้าอีท
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง นะครับเจ้าตั้งนะครับ เจ้าตั้งเนี่ยเป็นควาย พ่อพันธุ์ที่มาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยนานแล้วยังพี่
ตัวเนี่ยครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เกิดที่นี่ครับ
เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลยครับ
อ๋อที่แม่ที่เป็นแม่ของเขาคือ
แม่แม่ไหมครับ
แม่ไหมเนาะ
เป็นแม่เดียวกับน้ำตาลนะครับ
อ๋ออันนี้พ่อพ่อเขาเป็นควาย
พ่อเป็นรุ่นเก่าครับ
พ่อเป็นควายรุ่นเก่า
ครับผม
ที่เราที่เราเลี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นลูกเกิดที่อยู่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ดูหน้าตากันนะครับตัวนี้จ่ายลูกเฉียบขาดมากนะครับ
ครับ
นี่ดูหน้าตาของเจ้าตั้งนะครับ เป็นควายที่ นิสัยดีนะพี่เนาะ
ครับดีครับ
ควายพี่หนิงแต่ละตัวนี่ไม่ค่อยที่จะดุเท่าไหร่นะครับ เชื่อง
ไม่ดูแล้วครับ
ดูช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายช่วง ขา เล็บเท้าใหญ่นะครับ นี่ครับนี่คือท้ายของเขานะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่เป็นควายที่เจ้าเนื้อหนึ่ง
อ่าร้อยห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าสิบแปดเนาะ
ครับ
โดดเด่นก็คือกล้ามเนื้อนะพี่เนาะ
ครับกล้ามเนื้อครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม
เน้นเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ นี่คือเจ้าตั้ง
ครับ
นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับพี่หนิง
ครับอันนี้เป็นแม่แตงกวาครับ ลูกเจ้าตั้ง
แม่แตงกวา
อ่า
โอ้นี่เป็นลูกของเจ้าตั้งแล้วครับ
ครับ
เจ้าตั้งตัวเขาหักเนาะ
ใช่ครับ
นี่โอ้โหสูงใหญ่มาก
ครับ สูงร้อยห้าสิบหกครับ
นี่คือ ผลงาน
ครับ
นะครับของพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โห
ครับ ครับ กับแม่นี่ครับแม่แตงโมครับ
อ๋อที่อยู่ข้างหน้านี่แม่เขาใช่ไหม
อ่าอยู่ข้างหน้านี่แม่ครับ
อ๋อนี่นี่ครับแม่แตงโม ควายพี่หนิงแต่ละตัวนี่ ยาวลึกมากนะครับ เกิดจากการพัฒนาจากควาย แม่พันธุ์บ้านๆนะครับแต่โชคดีที่มีพ่อควายที่จ่ายลูกได้สูงใหญ่นะครับแม่บล็อกที่ใช้งานก็เลยสูงใหญ่ตามไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกของเจ้าตั้งนะครับ